สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ เช้านี้ออกไปเดินอากาศแค่ 15 องศาเอง ต้องเรียกว่าตอนนี้คงจะเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เหมือนเดิมนะคะ หลังจากเดินแล้วก็ ลุง ไปเอากาแฟที่ร้าน เดี๋ยวจะพาไปที่ตลาดวอลมาร์ทกัน ไปซื้อยาหยอดตาค่ะ ฮัลโหลลุง ทั้งปีนะ อันนี้คือเบโก้ สำหรับหมาแล้วก็แมวแล้วตอนเนี้ย มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา คนก็กินหมาก็กินด้วยอ่ะ
ก็กินดิ แค่นี้
สอง ให้5คำพอ ร้อนนะเนี่ย 3 4บอกว่า5คำนะ แต่เดี๋ยวก็ต้องให้กินหมด 5พอ พอแล้วพอแล้วไปตลาดต่อค่ะ ไม่ใช่คนเก่าเหรอ
คนเข้าไปที่หนึ่งเยอะๆพอดี
เอา เลอเอิบอาบ กินหรือยัง อยู่ใกล้ๆกันค่ะ
ซื้ออะไร
ซื้อยาหยอดตา
ทางฟาร์มาซีใช่ไหม
มีนมด้วยนมแมว โอ้โห ทำอะไรกันเนี่ย นกเป็นฝูง ตัวโตนะอีกา แต่งชุดเดินมาเลย <laughs> ไม่มีปัญหา ดีมาตลาดเช้าๆเนอะ เขาเดินไปเอายานะ เดินไปเอายาก่อน ลุงก็อยู่แผนกนี้ ซื้อมะเขือด้วย ไว้ทำซาลซ่า <laughs> ป้าก็เอาไว้ก่อน รีบเดินเลย ดีนะไม่ค่อยมีคน ใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้วค่ะ ที่ไหนที่ไหนก็มีขายของนะ ทอฟฟี่เต็มเลย ตื่นเต้นดีนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเอายา Excuse me. Excuse me, I need help. I need help right here. โอ้ย อันไหนดีอะ Blink อันไหนเอ่ย Contact, yeah. Refresh. เอ้ย no, not this one, honey. <laughs> This one. Yeah. Blink. Dye contact lens drop. Okay, this one. Thank you. เดินต่อ ไหนมาแล้วก็พาดูเลยว่าเขามีขายอะไรกันมั่งเนาะ เนี่ยค่ะ ป้าไม่แน่ใจว่าจะจัดบ้านดีหรือเปล่า เพราะว่าหมู่บ้านเรามันเป็นหมู่บ้านสำหรับผู้สูงอายุนะ <coughs> คงไม่มีใครมาเดินหรอกค่ะ เดี๋ยวพาเข้าดูทุกช่องเลย เนาะ ถ้าอยู่ในช่องเดียวกัน เดี๋ยวลุงถาม เอ๊ะ ทำไมไปนานจังเลย มัวแต่ถ่ายเนี่ยค่ะ เข้ามันทุกช่องเลยนะ ใครจะเอาอันไหนเร็วเลือก จะเป็นอะไรดี <laughs> อันนี้ก็คือเสื้อผ้าที่เขาให้แต่งกันวันฮาโลวีนนะคะ อันนี้เราน่าแต่งนะเนี่ย <laughs> หน้ากากทั้งหลาย ก็ต้องขอเวลาหน่อยนะลุงนะ อันนี้ล็อกที่2นะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีกี่ล็อก <laughs> น่าจะสัก4ล็อกเนาะบ้านเราเมืองไทยมีขายแบบนี้ไหม น่าจะมีเนาะ เด็กๆคงจะชอบกันน่าดูเลย เมื่อก่อนมาใหม่ๆแต่งบ้าน วันฮาโลวีนเตรียมรับให้คนมาเอาทอฟฟี่ที่บ้านนะ แต่ละคนก็แต่งตัวกันมาตื่นเต้นมากเลยค่ะ เปิดเสียงเพลงด้วยนะ ทำเสียงเพลงน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็แต่งหน้าบ้านให้มันน่ากลัวนะ มีครั้งหนึ่งทำเป็น ข้างหน้าเป็นโลงศพหน้าบ้านเป็นโลงศพมีชื่อนู้นชื่อนี้ใส่ชื่อปรากฏว่าไปชื่อไปตรงกับคนหลายคน ตื่นเช้ามาเจอกระดาษทิชชู่ ขว้างเต็มบ้านเลย อันนี้คือ แผนกทอฟฟี่นะคะ ที่เขาขายกัน ที่นี่เขาเวลามีอะไรทีหนึ่งนะเขาจะแบบ รีบกันมากเลยแย่งกันขายเนาะแต่ละตลาดจะแต่งกัน ก่อนหน้าเดือนกว่านะ อันนี้ช่อง ทอฟฟี่ สูงขึ้นไปนู่นเลย เราก็เดินไปเดินมาเนาะ <laughs> มีใครจะมาว่าเราหรือเปล่า วันนี้ซื้อแค่นี้ไม่มากมาย
10 บาท
10 บาท
30
30 บาท 30 เหรียญก็เยอะเหมือนกันนะ ซื้อเสร็จเรียบร้อยไม่เอาถุงหิ้วกันแบบนี้เลย เพราะมันนิดเดียวไง อุ้ย
Sorry.
เห็นหน้ามันเนี่ยอย่าทากันแดดนะจ๊ะ <laughs>